ที่รักผอมลงเยอะมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
นี่เขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย แต่เมื่อก่อนอะ ใส่ประเดี๋ยวได้สุดนี่ ซื้อมาไว้เพื่อผอมเธออย่าบอกมาอีกมันใกล้ร้านเขามานี่เล่าให้ฟัง
อืม อืม
นี่ กินชาไข่มุกเพื่อนกินทุกอย่างที่อยากกิน เพื่อนไม่ได้คุมอาหารเลย และบอกเลยว่าไม่ได้ออกกำลังกาย อ่ะฝากคือเนี่ย อันนี้คอยบอกด้วยคอยติดตัวตลอดเพราะว่ามันเดือกแล้วเนาะสองสามทุ่มเดี๋ยวเขากลับไปกินข้าวหลังกินข้าวเสร็จเฟิร์นจะกินตัวนี้เลยนะคะ ตามนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวหาแผงมันก่อนนะคะทุกท่าน ตัวนี้คือบอกเลยว่าเฟิร์นเป็นคุณแม่คุณแม่หลังคลอดเด้ลูกสองแล้วนะคะทำหมันด้วย น้ำหนักค้างมาสามปีเพราะว่า บลดเลยแปดสิบโล น้ำหนักขึ้นไปสามสิบกิโลนะคะ ตอนท้อง น้ำหนักค้างแบบพุงพุงใหญ่มากพุงเบียดแล้วที่รักดูตอนนี้นะ ตัวนี้ลดทุกสัดส่วนจะเป็นตัวดีท็อกซ์สูตรรีดไขมันลดบวมลดโซเดียมไม่ใช่แค่กินแล้วถ่าย จะไม่ปวดบิดแล้วไม่มีสารอันตรายเลย ยุดท่านบโยโย่จากตัวนี้ผอมถาวรเลยดิเห็นบอกกินจริงบอกเลยว่าดีมาก ลูกค้าชอบมากลูกค้าผู้ใดกินจะติดใจ ไม่ใช่แค่ขี้ลูกค้าชอบบอกชอบชอบตรงที่ว่าสัดส่วนมันลดลงมากเลยค่ะคุณเฟิร์นลดลงแบบชัดเจนมาก ขนาดพี่เนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ขนาดพี่ทำงานไม่มีเวลาได้ออกกำลังกายไม่ได้คุมอาหาร เชื่อแล้วค่ะว่าดีจริงๆ นี่คือรีวิวบอกเลยว่าดีแห้งผู้ใดอยากผอมทักมาโหลด